สัปดาห์หน้ารอรับเงินเลย คลังเตรียมโอนเงินแล้ว เงินอะไร รับเงินวันที่เท่าไหร่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบขยายวงเงินการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะ และโครงการม.33 เรารักกัน ตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอในที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ โดยเพิ่มวงเงินให้กับผู้ที่มีสิทธิ์เดิมอีกคนละ 2,000 บาท ทั้ง 2 โครงการนะคะ และก็จะเริ่มทยอยโอนเงินให้ในเดือนพฤษภาคมจำนวน 2 งวด งวดละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งเรานะคะก็จะมาสรุปไทม์ไลน์การโอนเงินของทั้ง 2 โครงการในแต่ละกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับสิทธิ์ดังต่อไปนี้นะคะไทม์ไลน์การโอนเงินนะคะ โครงการเราชนะนะคะที่จะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับงวดแรกในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะคะ และก็ได้รับอีกวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 อีก 1,000 บาทนะคะ และก็โครงการเราชนะนะคะ ก็จะโอนเงินเข้าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะคะ และก็วันที่ 28 พฤษภาคม 2564 อีกจำนวน 1,000 บาทนะคะ สำหรับโครงการเราชนะนะคะ ที่จะโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะสำหรับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่ากลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะโอนเงินงวดแรกในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะคะ และก็โอนอีกครั้งในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะคะ ส่วนโครงการม.33 เรารักกันนะคะ ก็จะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ โดยงวดแรกนะคะ ก็จะโอนเข้าในวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะคะ และก็โอนอีกครั้งในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 จำนวนอีก 1,000 บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะ ทุกโครงการนะคะก็สามารถที่จะสะสมยอดใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะคะ นี่นะคะก็คือตารางการโอนเงินโครงการเราชนะนะคะ ที่จะโอนให้แต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 2,000 บาทนะคะ ใครอยู่กลุ่มไหนนะคะ ก็สามารถดูได้ตามรูปภาพที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ